ทำ3สิ่งนี้ทุกเช้า สุขภาพคุณจะดีทันทีใน 1 สัปดาห์ ข้อที่ 1 ก็คือการดื่มน้ำเปล่า หลังจากที่เราตื่นนอนทุกเช้านะคะ เพราะว่าจะช่วยในเรื่องระบบการหมุนเวียนของเลือดนะคะ ออกซิเจนนะคะไปเลี้ยง ร่างกายเราได้ง่ายมากขึ้นนะคะ แล้วก็จะทำให้ร่างกายเราสดชื่นนะคะกระปรี้กระเปร่าทั้งวันเลยนะคะ ข้อที่ 2 ก็คือว่าเรื่องการออกกำลังกายนะคะ เพราะว่าการออกกำลังกายตอนเช้านะคะ จะช่วยให้เราเบิร์นได้ดีนะคะ เหมาะสำหรับคนที่กำลังอยากจะลดความอ้วนนะคะ ยิ่งถ้าเราออกกำลังกายเบาๆนะคะ ก็จะช่วยเผาผลาญนะคะ ให้เรานะคะได้ดีแล้วก็ลดความอ้วนไปในตัวด้วยนะคะ แล้วยิ่ง ลดความอยากอาหารในแต่ละวันได้ด้วยนะคะ ข้อที่ 3 ก็คือว่าเรื่องการขับถ่ายนะคะ เราควรนะคะขับถ่ายทุกเช้านะคะ และยิ่งตอนเช้าๆตื่นมานะคะเราต้องดื่มน้ำเปล่าก่อนเลย เพราะจะช่วยในเรื่องการดูดซึมของลำไส้นะคะ แล้วก็การออกกำลังกายเบาๆอะค่ะ ก็จะช่วยในเรื่องกระตุ้นการทำงานของกระเพาะแล้วก็ลำไส้อีกด้วย รับประทานอาหารที่มีประโยชน์นะคะ ก็จะช่วยในเรื่องการขับถ่ายได้ดีขึ้นนะคะ นี่แหละค่ะ ถ้าทำ3สิ่งนี้นะคะ สุขภาพคุณจะดีทันทีนะคะ ใน 1 สัปดาห์